สวัสดีครับเพื่อนๆ ยุคไวรัสระบาดนะครับ มาปลูกผักทานเองดีกว่านะครับ อ่ะโอเค นี่เราก็รับประกอบชั้นนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเพาะงอกนะครับ นะฮะ ปลูกอะไรก็ได้นะครับ สบายๆ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุด stand alone นะครับ พื้นที่จำกัดไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับ สามารถที่จะ ต่อได้เรื่อยๆนะครับ ยกขึ้นมาวางนะครับ แขวนกับอะไรก็ได้ ต่อบนนี้ก็ได้นะฮะนี่ฮะวางสูงได้ นะครับนี่ตัวผมนะฮะไม่จำกัดนะครับโอเคนะฮะ อ่า ก็ใครสนใจนะครับก็ ติดต่อได้นะครับ นารา ดี ไอ วาย นะครับ N A นะฮะ ดี ไอ วาย นะครับ หรือ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ นะมาปลูกผักกันครับ โอเคครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ใช้ต่อกับชั้นวางกระถางนะครับ จะเป็นระบบพ่นฝอยอัตโนมัตินะฮะตัวนี้ยาวสิบเมตรนะครับมีสิบ สิบหัวนะฮะตัวนี้ถ้าน้ำแรงก็ต่อจากก๊อกได้เลย นะถ้าน้ำแรงก็ต่อจากก๊อกได้เลยแล้วแต่ว่าเราต้องเปิดปิดเองแต่ถ้าไม่ต้องการเปิดปิดเองนะครับเราก็จะมีระบบตั้งเวลาอัตโนมัติ นะฮะเช้าเปิดอัตโนมัติเย็นเปิดอัตโนมัตินะครับตั้งเวลาไว้ นะอันนี้ใช้ในกรณีที่ที่ก๊อกน้ำของท่านแรงนะครับเพราะว่าเราต้องใช้แรงดัน ในการที่ทำให้หัวพ่นฝอยแต่ถ้าน้ำไม่แรงจะต้องเพิ่มปั๊มเข้าไปนะฮะลองเลือกดูนะฮะ